สวัสดีครับ
สวัสดีฮะ
ชื่อ
เซตหย่อ
เซตฮะ ไม่ช่างมันเถอะมาส่งเยสเซตหยอส่งเยสเซตหยออะไรวะเฮ้ย
ส่ง วันนี้ไม่ทำอะไรพี่พี่ชายทุกคน
วันนี้เหรอ
เฮ้ยมองกล้องนี้
ครับผม
ทำ
ไอ้ตากล้องไม่โคตรดุดันเลย
อยู่จังครับพี่
วันนี้จะไปทำอะไรกัน
นี่ทำอะไร
โตเกียวเนยกรอบไหมคะ อร่อยนะมีรสเนยนม เอาไอ้เชี่ย
เอาเอาคำโปรโมทแล้วเดี๋ยวเมื่อกี้ดิ
สวัสดี
อะไร
เอาเนี่ย
ให้เราทำให้ฟังหน่อยดิ
ให้นะคุณจะสมุชิ
บอกยาแม่งแล้วมาแบ่งกันนะนะผู้มาปั๊บแล้วก็บอกไอ้พวกนั้น
ไม่ไม่ไม่
เอาเอาได้ได้
สายงานก่อสร้างนะครับ ครับขอบคุณมากครับขอเรียนเชิญนะครับ สนใจทางวิชาการ เกี่ยวกับ การป้องกันภัย ที่ผ่านมา
วันนี้ออกอีเวนต์
อันนี้เป็นโครงการกรมชลประทาน อะไรก็ไม่รู้นะ
ร้อยยี่สิบปี
ร้อยยี่สิบปี ชลประทานหกราชการงานของแผ่นดิน
ครับผม วันนี้ออกออกอีเวนต์วันนี้ออกอีเวนต์แจ็คพอตแตก
เนี่ยอีเวนต์
ออกอีเวนต์นะ
เออเขาเขาแจกเขาแจกขนมด้วย
นี่เหรอ มีขนมปีด้วย
เออเขาแจกขนมด้วย
ทำไมผมได้แจ็คเกอร์
หนังสือด้วยหนังสือที่ซื้อเองก็ได้แต่เขาก็แจกเหมือนกัน
ครับทางน้ำทางท่าเย็นห้องลงห้องน้ำอยู่ด้านหลัง นะครับ อาจจะ ร้อนไปหน่อย
นี่คือวิทยากรนะฮะ
ครับขอบคุณป้ายอาชีวะวิทยาลัยอาชีวะ
วิทยากรอู
มหาสารคามนะครับ
ไม่ใช่ขนมปี๊บอ่ะ
ยินดีต้อนรับครับท่านคณาจารย์ทั้งหลายโลกหรือแถวแถวทุ่งหินตอนนั้นนะครับก็เลยตั้งกรมคลองขึ้นมานะครับ โดยตอนนั้นก็ให้ทางนายช่าง
น่าจะน้ำตาลแหละ
ต่างประเทศนะครับ เข้ามาดำเนินการนะครับเป็นบริษัทต่างประเทศเข้ามาดำเนินการขุดคลอง
เดี๋ยวนะ
ก็เลยตั้งกรมคลองขึ้นมาแล้วตั้งอธิบดีกรมคลองคนแรก
ท่อน้ำ เหมือนที่โรงเรียนก็มี
เขาจากโรงเรียนมา เขาเอาน้ำจากโรงเรียนกับสมุดจากโรงเรียนมา
ตั้งให้เป็น ในชั่นของประเทศฮอลันดา
ให้เราฟรี
อ๋อการตลาด
หรือฮอลแลนด์หรือเนเธอร์แลนด์เราทุกวันนี้นะครับ
โอเค
ต่อมานะครับสมัยรัชกาลที่หกก็
โอเค
ผ่านตัวเขื่อน วัสดุหินบดอัดใช้เป็นเปลือกเขื่อนเสริมความแข็งแรงให้กับตัวเขื่อน วัสดุหินเรียงป้องกันการกัดเซาะจากคลื่น ใต้แกนเขื่อนมีการอัดน้ำปูนเข้าไปเสริมความแข็งแรง การก่อสร้างเขื่อนขึ้นมาแต่ละเขื่อน มีกระบวนการมากมายหลายขั้นตอน ตั้งแต่การออกแบบไปจนถึงการก่อสร้าง เช่น ขั้นตอนการวางโครงการและสำรวจออกแบบ งานสำรวจทดสอบ เช่น สำรวจสภาพภูมิประเทศ ทดสอบคุณสมบัติดิน สำรวจธรณีวิทยาฐานราก และทดสอบวัสดุก่อสร้าง งานออกแบบสาขาต่างๆ เช่น วิศวกรรมฐานราก และ
ชกสชกสในในสายตาเราสมัยนั้นยิ่งใหญ่มากนะ ก็คิดว่าถ้าเราทำงานราชการเนี่ย ถ้าแก่ๆก่อนจะเกษียณเนี่ย ขอเป็นชกสสักครั้งก็โครงการ ก็อาศัยจังหวะที่ชกสได้อยู่ตำแหน่งในช่าง
เอากูมาทำไมครับ
ก็ มาบรรจุตำแหน่งที่มีอยู่ของ
ฉันมาทำอะไรที่นี่
โครงการก่อสร้างขนาดใหญ่สมัยนั้น
กล้องเมนกล้องเมน
โครงการก่อสร้าง
กล้องเมมันก็มีอยู่กล้องเดียว
ขนาดใหญ่ แล้วก็ ไปเริ่มทำงานครั้งแรกที่เขื่อนแม่งับที่เชียงใหม่ นะ โครงการก่อสร้างที่เป็นโครงการพับลิกขนาดใหญ่
คุณภาพระดับโฟร์เค คุณภาพระดับโฟร์เค
สมัยนั้น
โอเค
จะมี
ก็
ไอตรงนี้มันน้ำมันนี่หว่าใช่ป่ะ
ภาคหนึ่งที่ทางภาคเหนือก็คือ
เฮ้ยอ่านหนังสือไม่ออกเหรอ
โครงการ นะโครงการแม่กวง
อยู่ๆก็ดูอ่านหนังสือไม่ออก
นะ และอีกโครงการหนึ่งที่เป็นโครงการขนาดใหญ่ก็
หวานเจี๊ยบ
ดู
คือ
หวานใจที่หวานเจี๊ยบเลย
ดูดูจากสภาพแล้ว
ที่ลุ่มน้ำแม่แตง นะ
เนี่ยสิ่งที่เขาสอนเราพยายามเรียนกราฟิกเพื่อมาทำสิ่งนี้
โครงการแม่งับนี่ กรมชลประทานเมืองไทย
ทำแผนที่
นะ
มาทำให้มันไม่แตก
ของวิชิตถาวรวงศ์เป็น
เหมือน เหมือนถ่าย แปด เค มาแล้วจอไม่รองรับ
โครงการแม่กวงนี่เป็นโครงการใหม่
ไม่นี่คือร้อยสี่สิบสี่ได้มาขยาย
เออว่ะ
ตอน เริ่มต้นโครงการ
เอาเยี่ยมไปเลย
ไหนว่าจะไม่หลอกกันไหนว่าเธอจะมีฉันไหน ว่าเธอจะเป็น เหมือนเขา ไหนว่าจะไม่หลอกกันไหนว่าเธอ
วสหนึ่งของไทยเรตั้งอยู่ที่
ทำอะไรกัน
ปีสองพันห้าร้อยยี่สิบหก
ป้าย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 
<laughs> อ๋อดูป้าย
ดูป้าย
ดินเพิ่มมากขึ้น
รายละเอียดมันเยอะ
กรมก็
อ๋อรายละเอียดมันเยอะ
ป้ายดีจนแบบผมสั่นเลยเนี่ย
เรียกว่า
ป้ายดีจนผมสั่นเลย
เออ
ดีจนแต่ละคนเสื้อสะบัดเลย
โดยก่อสร้างโครงการ
เออว่ะ
ขึ้นมาใน
ป้ายก็ดีเหมือนกันนะ
ไม่ดีไม่ดีไม่ดี
ก็ก่อสร้าง
ป้ายดีนะ
รู้จักใส่ร้ายป้ายสี
แล้วก็หลังจาก
อะไรยืนอยู่นี่ยืนดูป้ายทั้งนั้นแหละ
อ่ะเหรอ
เริ่ม
ป้ายชื่อโครงการฮาตาริฮะ
มีการที่งานก่อสร้าง
อ่าแต่ทาริ
งานทางชลประทาน
ป้ายหมุนได้แหละ
ใช่
ป้าย
ก็เปลี่ยนเป็น
ป้าย
ป้ายป้ายหมุนได้
ขยับได้ ป้ายปรับเบอร์ได้ด้วยนะ
เออป้ายหมุนได้ด้วย
ผมก็มา
ที่สนใจเป็นอย่างยิ่งเลยตรงนี้
ย้ายมาเริ่มทำงาน
เป็นโครงการที่ดีนะ
โครงการที่ควร
เย็น
กองขนาดกลาง
ฮาตาลิ
ป้ายป้ายเขาเย็นนะ
ตั้งแต่ตอน เริ่มเริ่มเป็นงานก่อสร้าง
ถ้าทำอย่างเงี้ยได้ทุกป้ายคนก็จะไปอยู่ทุกป้ายเลย
ขนาดกลาง
เยี่ยมไปเลย
ตอนนั้นก็มาทำงานวิศวกรรมสลือของน้ำฝน ของนาฝนนะไปชนเขตของ
ยอนแล้วอ่ะ
ไปขั้นกว่าแล้ว
ทำงานหกหรือเจ็ดเดือน
อันนี้ป้ายมันร้อน
เพราะหลังจากนั้นเนี่ยฝนตกน้ำมาแล้ว
เออแน่มีมีอีกป้ายหนึ่งอะ
ต้องต้องต้องงานก่อสร้างก็เริ่มทำงานได้นะต้องเริ่มสูบน้ำได้เริ่มระบายน้ำได้อะไรเงี้ยนะ
ป้ายนี้ว่าไงพี่
เอ่ออยู่ส่วนกลาง
ได้ความรู้นะ
ของกองก่อสร้างโครงการชลประทาน
นี่ไงป้าย
นี่ป้าย
จนถึง ประมาณปีสองพันห้าร้อยสามสิบ
เราดูไกลๆว่าสายตาเรามันยาวอะพี่
สองพันห้าร้อยสามสิบ
ใกล้มันแบบ ปวดตา
ตอนนั้นนี่
เออ
นายบัญชา
เสียสายตาเดี๋ยวเสียสายตา
ส
พอเราเข้าไปใกล้ๆอ่ะ
ศักดิ์ สาธุชนะ
ถ้ามันแตกตัวหนังสือมันแตก
พี่เหลียงนะ
อ่า
ผมว่าพวกเราบางคนรู้จักท่านนะเพราะท่าน
เราต้องดูไกลๆ เนี่ยเราเห็นเลยเนี่ย
เราเห็นเลย
เกษียณตำแหน่ง
เจ็ดตุลาอะไรเงี้ย
รองปลัด
เออ ฮะ
ป้ายป้ายดีจนได้ใครสะบัดอ่ะ
สาธุ
เราดูเลยว่าเป็นป้ายที่
เออตรงนี้ก็มีป้ายว่ะ
ปีสองพันห้าร้อยสามสิบตอนนั้นท่าน
ที่เย็นมากนะ ป้ายที่เย็น
ไปทำงาน
ป้ายเย็นไหม
โอ้ยมายืนหามามายืนหาความรู้ทั้งนั้นอยู่เนี่ย
ที่ ตำแหน่ง
เออ
ฝ่ายปรับปรุงและบำรุงรักษาของรัชกาลที่เก้า
ยืนหาความรู้ ป้ายชื่อฮาตาลิไง
เออ
ก่อนหน้านั้นท่านก็อยู่งานก่อสร้างเหมือนกันเป็นชาวก่อสร้างเหมือนกัน
โครงการฮาตาลิอีกแล้ว ถามว่าเรียนคณะอะไรเรียน
นะ
อ่าสาขาวิชาอะไร
งานภายใต้ความรับผิดชอบของท่านเนี่ยมันจะมีงานปรับปรุงแล้วก็งานวิศวกร
ดิจิตอล กราฟิก ป้ายปรับเบอร์ได้ด้วย
ขณะนั้นเนี่ย
เอาเบอร์สุด
เฮ้ยเป็นป้ายดิจิตอลนี่ไง
เจ้าหน้าที่
เออเนี่ย
ป้าย
ทางด้าน
ดิจิตอล
ดิจิตอล
ช่างของในเขตคณาจารย์ที่เก้า
สวิตช์พังว่ะได้เบอร์เดียว
ก็ไม่มีใคร ก็ลง นะผมก็ลง หกเดือนแล้วก็มีพ่อก็มีวิสุทธิ์ ไปถึง
เฮ้ยสูงหัวอะไรกันวะ
ตามสองสอง
เอามาดูพื้นที่เสี่ยงอุทกภัยครับ
ของ กองท
อ๋อเห็นครับ
นะ ก่อสร้างในขณะนั้นเนี่ยซึ่งมีอยู่สามกองก็คือกองก่อสร้างโครงการ
จดอะไรฮะ จดจดจดใช่ไหม
ใหญ่
กำลังกำลังจดอยู่ใช่ไหมวาวาดรูปเล่นครับวาดรูปเล่น
กองก่อสร้างโครงการย่อย แล้วก็กองก่อสร้างทางชลประทาน
ครับวาดรูปเล่น ผมดูทรงเป็นเด็กเรียนนะ
นะ
เออดูดูเป็นเด็กเรียนนะ
กองก่อสร้างโครงการใหญ่โครงการย่อยเนี่ยชื่อไปบอกเลยนะ แต่กองก่อสร้างทางชลประทานเนี่ยขณะนั้นภารกิจหลัก
คิดยังไงกับคนเด็กเรียน วาดรูปเล่น
ก็คือทำทางชลประทานทำอาคารทำพวกสะพาน
คิดว่ามัน มันก็ดีนะที่ว่าเออมันเรียนรู้อะไร
แล้วก็มีงานสำคัญงานหนึ่งซึ่งขณะนี้งานนี้ก็หา
นั่นแหละ
ไม่คิดยังไงกับเด็กเรียนนะ
ประโยชน์ ก็คืองานแปลงสภาพลำน้ำ นะ
ดูหน้ากูเดี๋ยว
ตอนนี้เรื่องเนี่ยนะบางทีเราเห็นรถ
แต่แต่จริงๆแล้ว มันมันวาดรูปเล่นอ่ะ
เอ้ยไม่ใช่รถขุดเรือขุด เรือขุดที่เราใช้ในการงานแปลงสภาพลำน้ำสมัยก่อนเนี่ย
ดูมึงเรียนนะ
เฮียซาสึเกะ
ก็ นะแต่งานมนุษยศาสตร์นี่ผมว่ามันเป็นงานที่สนุก เพราะว่าเราใช้ประโยชน์จากสิ่งก่อสร้างที่เราทำใช้น้ำจากที่เราหามา
น้ำโคตรได้คอนเทนต์เลย
เป็นห้องน้ำที่ดีนะ
มันเป็นการเรียนรู้แบบ
เกรดแบบ มีมาตรฐานเลย
ผมก็ตัดสินใจย้าย
ใช่ไหม
ห้องน้ำที่เกรดแบบมาตรฐาน
ที่ที่เอง ไปอยู่ เป็นหัวหน้างานปรับปรุงที่สำนักงานจังหวัด
เจี๊ยบเลย
เฮ้ย ห้องน้ำชลประทาน
น้ำน้ำเย็นเจี๊ยบเลย
น้ำน้ำจะเขื่อนน้ำอันอันนั้นเขื่อนไหมอะ
เราเขื่อนแตก เชื่อคน
ในช่วงเริ่มต้น
เยี่ยน้ำเย็น
ไปถึงนี่บ้านพักก็ไม่มีออฟฟิศก็ไม่มีนะ ต้องไปเช่าบ้านอยู่เช่าออฟฟิศ เริ่ม
เฮ้ยน้ำเปล่าชลประทาน
ก่อสร้างที่ทำการออฟฟิศ
น้ำเปล่าชลประทาน
น้ำเปล่าชลประทานเทด้วยดิ
ได้ครับได้ อุ้ยนี้ก็เย็นเหมือนกันเลือกไม่ถูก
เออ
จากสามแปดเนี่ยก็
เฮ้ยเฮีย
น้ำเย็นน้ำเย็น
ทำอยู่สองปี
หายไปสามคน
น้ำเย็นเอาเอาน้ำเย็นเอาน้ำเย็น
ตอนนี้สมาชิกในในในช่องหายไปสามคน
หน้าที่ นะครับความขัดแก้ บ้านพักก็ที่ทำการเรา ยังไม่เสร็จเลย นะ วันหนึ่งนายกิจจาก็เรียกมาที่กรม
เราจะไป เซตใหม่สีใหม่
ผมได้น้ำชลประทานมา
น้ำชลประทานโคตรเย็นเลย
เออ
ทีหม้อเทพีหน้าหม้อ
เดี๋ยวเรื่องจริงมาพูดเล่น
เฮ้ย
เดินเดินขึ้นไปดิ
พี่ตกหลุมรัก
เฮียคิมิโนโตะ
อยู่กับแก๊งเพราะว่าอ้าวรับน้องใหม่ไปโอ๊ตเชิญ
เย้
เขาเขาทำอะไร
เขาเขาจะนั่งแล้วนะ เขาจัดทรงเขาจะนั่งแล้วนะ
เขา เขาฝึกเป็นวานอนเหมือนคลิปที่แล้วอะ
เฮ้ยแต่ เฮ้ยแต่บรรยากาศเย็นเย็นน่านั่งมากเลย
ทำไมกูร้อนวะ
อยากเย็นไหม
เออยังไม่กินน้ำชลประทานเลย
ใช่เพราะว่ามึงยังไม่กินน้ำชลประทานไง
เขาถ่าย เอ็ม วี อ่ะ
ไม่เขากำลังเล่นเขากำลังเล่นลิงไต่เชือกอยู่
ก็มันไม่มีแล้วไปทำไมอ่ะ
<laughs> นั่งนั่งนั่งเออนั่งแบบพระเอก เอ็ม วี เออ
ชีวิตแม่งเศร้า
เฮียพอนั่งปุ๊บแดดมากูไปแล้ว
ไปแล้วพี่แดดแม่งร้อน
ไปโชคดีพี่โชคดี
โชคดีพี่ชาย กูถ่ายได้ไงเนี่ยแสงย้อนขนาดนี้
ไม่เท่หรอพี่ดูแปลงไม่เท่แล้ว
เนี่ยทุกอย่างเราจะเป็นชลประทาน
เราไปลงเขื่อนไหม ไม่เฮียขี้เกียจเดิน นั่นไง
เออ
ริมเขื่อนมั้ง
อะไรนะ
ริม
มัน
<laughs> ริมเขื่อน
มัน
ริมเขื่อนไม่ถนัดขอริมสาดได้ไหมครับ
<laughs> มันยั่วมันเย้า
กลับแล้วนะชลประทาน
กลับแล้วครับชลประทานครับ
กลับแล้วเสร็จละ
เจอกันนะ
อีเวนต์วันนี้
มาทำอะไรก็ไม่รู้
ไปไปไป
กลับแล้วชลประทาน